สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกันแล้วตามสัญญานะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มกรานะคะ ที่เมย์ต้องรีบมาป้าย ไม่ใช่มาป้าย <laughs> ที่เมย์ต้องรีบมารีวิว จะบอกว่ารีบมาป้ายยา ต้องมารีวิวอ่ะ เพราะว่าเมย์ได้ข่าวว่าเทียนอ่า Byredo IKEA หรือ Byredo IKEA ขอเรียกว่า IKEA ละกัน เพราะว่าที่นี่เขาเรียกว่า IKEA นะคะ ที่ไทยจะเรียก IKEA นะโอเค Byredo IKEA เนี่ย Candle นะคะ เขาจะวางขายที่เมืองไทยวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้แล้วนะคะ ซึ่งราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทถึง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทถูกเวอร์ อาจจะไม่ได้ถูกในแบบว่า เอ้ยถูกอะไรเงี้ย คือมันถูกถ้าเปรียบเทียบกับ Byredo ปกตินั่นเองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังแบบสั้นๆ รีวิวสั้นๆ ให้ทุกคนดูกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูกันก็เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืม turn on notification นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะมาทำให้เพื่อนๆทุกคนดูนั่นเองนะจ๊ะ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็ไปดูกันเลยจ้า โอเคค่ะ เพื่อนๆทุกคนก่อนอื่นนะคะ เมย์ก็จะมาพูดถึงเหตุผลว่าทำไม IKEA ถึงเลือกมา collab กับ Byredo เพื่อจะมาทำเทียนขึ้นมานั่นเองนะคะ อย่างที่เมย์บอกไปแล้วในประวัติของ Byredo ในคลิปที่แล้ว อย่าลืมไปย้อนดูกันนะคะ เดี๋ยวใส่ไว้ข้างล่างนี้นะคะ ก็คือคุณเบนนะคะ เจ้าของแบรนด์ Byredo นะคะ เขาได้ออมดีไซน์น้ำหอมแตกต่างจากน้ำหอมแบรนด์อื่นๆ ซึ่งดีไซน์มาจากกลิ่น top note แล้วก็แยกย่อยไปเป็นโน้ตที่เราแบบได้กลิ่นต่างๆไปนะคะ เขาดีไซน์จาก Memory แล้วก็ดีไซน์จากสถานที่ว่าสถานที่เหล่านั้นน่ะเรามี Memory ของกลิ่นยังไง เหมือนเป็นคนที่มี passion ในเรื่องกลิ่นอะไรเงี้ยทุกคน เหมือนกับว่าเมย์ได้กลิ่นกลิ่นเนี้ย เมย์ต้องคิดถึงแม่ เพราะว่าแม่เมย์ใช้กลิ่นนี้ตลอด หรือว่าอย่างที่เมย์พูดไปแล้วในคลิปที่แล้วเมย์ได้กลิ่นน้ำหอม Hermes รุ่นแรกนะคะ ที่เขาทำมาซึ่งเป็นกลิ่นของ garden ที่อยู่บนแบบบูติกของบูติกแรกของ Hermes นะคะ ก็ทำให้เมย์รู้สึกว่าเหมือนอยู่ฝรั่งเศสอะคือในความทรงจำของเมย์มีกลิ่นแค่นี้ เมย์อาจจะไม่ได้มี passion ในเหมือนคุณเบนเขาว่า เฮ้ยกลิ่นนี้คิดถึงอันนั้นกลิ่นนี้คิดถึงอันนี้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาสร้างน้ำหอมขึ้นมาจากกลิ่นแล้วก็ memo จากกลิ่นใน memory ของเขาอย่างนี้ดีกว่านะคะ เมย์คิดว่ามันตรงคอนเซปต์ของ IKEA นะคะ เพราะว่าน้ำหอมคอลเลกชันนี้เดี๋ยวเมย์จะใส่ชื่อคอลเลกชันไว้เพราะว่าเมย์กลัวออกเสียงผิดเพราะเป็นภาษาสวีเดนใช่ปะ Osynlig น่าจะเป็น Osynlig นะคะ ก็คือแปลว่าล่องหนเหมือนเป็น invisible design นะคะ เพราะว่าทาง IKEA เขาบอกว่าเขาได้ดีไซน์เฟอร์นิเจอร์ ดีไซน์การแต่งบ้าน ดีไซน์สิ่งต่างๆที่แบบเรามองเห็นด้วยตา แต่คราวนี้มันเหมือนเป็นแบบ challenge ใหม่อะที่เหมือนโอเค คุณเบนเจ้าของแบรนด์ Byredo ก็คือ inspire ทาง IKEA ด้วยว่า หนึ่ง ประสบความสำเร็จ สอง ดีไซน์จาก memory นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการ ที่ IKEA เขารู้สึกว่าดีไซน์สิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ในบ้านอะไรเงี้ยว่าแบบกลิ่นเหล่านี้ remind เราไปถึงแบบบ้านแต่ละบ้านมีกลิ่นไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยนะทุกคนค่ะสำหรับเทียนของ Byredo IKEA Collection นี้นะคะก็ออกมาทั้งหมด สิบสาม กลิ่นด้วยกันและ สิบสาม กลิ่นเนี้ยก็คือแบ่งแยกเป็น สาม ประเภทนะคะประเภทแรกก็คือ floral นะคะเป็นกลิ่นดอกไม้ต่างๆประเภทที่สองก็คือเป็น woody นะคะ พวกวิสกี้พวกกลิ่นไม้อะไรพวกกลิ่นสน juniper อะไรอย่างเงี้ยนะคะประเภทที่สามก็คือกลิ่น fresh ดมก่อน เนี่ยเป็นกลิ่นแบบผ้า cotton เป็นกลิ่นแบบสะอาดสะอาดสดใสนะคะโดย packaging ของเขานะจะเป็นเซรามิกทุกคนเห็นป้าโดยมีสองสี ombre สองสีก็คือเป็นสองกลิ่นมารวมกันนะคะกลิ่นที่เมอันนี้น่าจะเป็นกลิ่น fig กับอะไรอีกอย่างหนึ่งอะคือสองกลิ่นมารวมกันอย่างเช่นอันที่เมย์จำได้ก็คือวิสกี้กับน้ำผึ้งนะคะเป็นสองสีแบบนี้สำหรับไซส์เล็กสุดราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าไม่มีฝานะคะแต่เป็นเซรามิกแล้วก็ไซส์ต่อมานะคะ นี้สามร้อยเก้าสิบเก้านะคะมีฝาสามารถใช้ดับเทียนปิดเทียนหรือว่าใช้เป็นแบบ ถาดรองเทียนแบบนี้ก็ได้นะคะนี่คือสิ่งที่ไม่ชอบ <laughs> บ่นทำไม อ่าไม่ต้องบ่นนะคะถูกขนาดนี้โอเคก็สามารถปิดแล้วก็เอาไว้รองได้นะคะส่วนไซส์ใหญ่สุดมันหมดแล้วเมย์ซื้อไม่ทันนะคะก็จะเป็นโถใหญ่ประมาณนี้แล้วก็จะมีฝาเหมือนกันอันนั้นเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะถ้าจุดเทียนหมดแล้วสามารถเอาไปใส่สิ่งอื่นแล้วตั้งรวมกันคือน่ารักมากเพื่อนๆแล้วก็สำหรับอันเล็กอาจจะไม่มีฝาแต่ว่าอันใหญ่ อันนี้นะคะแล้วก็ไซส์ใหญ่สุดที่มีไส้เทียนหลายๆอันนะก็จะมีฝานะคะซึ่งฝาก็เป็นเซรามิกเหมือนกันเนี่ยใช้ดับเทียนเห็นไหมเวลาดับเทียนนะคะเราก็จะเอาฝาปิดลงไปแบบนี้พอไม่มีออกซิเจนอ่ะไฟก็จะดับเขาจะไม่เป่ากันทุกคนมันจะเหม็นนะคะมันจะเหมือนเหม็นกลิ่นเขม่าใช่ไหมก็คือเอาเนี้ยปิดแล้วก็เป็นการดับนะคะ นี่อันนี้ไม่จุดอยู่ คือ packaging ดีงามมากนะคะ ส่วนเรื่องกลิ่นนะทุกคนความหอมมันจะเป็นความหอมแบบเบาๆอ่ะเหมือนถ้า Byredo อันเล็กที่เป็นไซส์เดียวกันอย่างเงี้ยไซส์เนี้ย อันนี้ใช่ปะ คือเหมือนเราจุดอันเนี้ยสมมติว่าเมย์จุดเอาไว้ในห้องเอ่อห้องนั่งเล่นคือได้กลิ่นมาถึงห้องนอนแม้จะเป็นไซส์แค่นี้คือกลิ่นแบบหอมฟุ้งกระจายมากแต่อันเนี้ย ความกลิ่นมันเหมือนคือต้องไปดมว่าแบบ จุดแล้วเหรอวะ <laughs> เหมือนจุดแล้วหรออะไรเงี้ยก็คือกลิ่นเบามากแต่ไม่ใช่ไม่หอมนะทุกคนหอมแต่หอมแบบเบาอะเออคือหอมเบาบางเบาบางมากนะคะแต่ก็คือมีกลิ่นอยู่นะคะแล้วความต่างกันของการ burn ก็คือเดี๋ยวให้ดูอันที่จุดแล้วอะ เขาจะเหลือขอบขอบตรงกลางอะจะไม่ burn ลงไปแบบเท่ากันหมดนะคะเหมือนเวลาพอเราแบบใช้หมดอะอย่างเช่น Byredo ตัวเต็มอะ ใช้หมดแล้วมันจะเหลือเหล็กที่เอาไว้ติดไส้เทียนนะคะ เราสามารถดึงออกแล้วก็แบบล้างๆแล้วไปใช้ต่อได้เลย
เนี่ยทุกคนอย่างเงี้ยคือการ burn ที่เป็นแบบเทียนดีๆปกติที่เมย์พูดถึงนะก็คือทุกคนจะเห็นว่าเลเวลการ burn อ่ะมันจะ burn ลงมาเป็นแบบน้ำตาเทียนอะเท่ากันใช่ปะแต่ว่าอย่างตัว Byredo IKEA ที่ได้มา มันคือจะ burn แล้วมีน้ำตาแค่ตรงกลางแล้วคือมันจะเหลือเทียนรอบๆใช่ไหมคราวเนี้ยพอมันลงไปถึงข้างล่างแล้วอ่ะมันก็จะเกิดปัญหาคือมัน burn ไม่เกลี้ยง ถ้าเกิดเทียนอย่างเงี้ยมัน burn แล้วมันจะลงมาแบบเกลี้ยงแล้วคือตรง wick ตรงเนี้ยก็คือจะหมดไปพร้อมกับเทียนแบบเลเวลเท่ากันหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเหลือแค่ตรงเหล็กๆที่เราเอาไว้ตั้ง wick นะเอออันเนี้ยคือข้อหนึ่งที่แบบแตกต่างจากเทียน high-end ทั่วไปนะคะ
ก็ยังไงวันที่หนึ่งกุมภานี้นะทุกคนเมย์มาพูดให้ฟังเหมือนเมย์ได้ส่วนแบ่งเลยอะ แต่เมย์อยากให้เพื่อนๆทุกคนไปซื้อกันไงเออมันเก๋อะเอามาแต่งบ้านนะคะ ก็อย่าลืมแบบไปรอก่อน IKEA เปิดเลยนะคะ แล้วก็ไปตำมาให้ครบคอลเลกชันแล้วก็ถ้าเกิดใครได้กลิ่นไหน ชอบกลิ่นไหนกลิ่นไหนหอมไม่หอมแบบ อะไรยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์บอกเมย์ได้นะคะ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็เหมือนเดิมนะคะ มาถามทิ้งไว้ได้ ถ้าตอบได้ก็จะตอบ ตอบไม่ได้ก็จะบอกว่าไม่รู้ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามเมย์มาถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย